แข่งกับอีกทีมหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าน้องๆใบ้แล้วแบบโหไม่เคลียร์สั่งให้เขาสลับร่างได้เลยนะ แล้วก็เอ่อในนี้ค่ะจะเป็นตัวละครของ Marvel บวกกับ Disney อันนี้เราช่วยจำกัดให้มันแคบลงมานิดนึงนะ โอเคนะ พร้อมนะคะสองนาทีนะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
โอ้
เริ่ม
อ่า
ถูก
ของฮอกอาย ของไอถูกครับ
ไป
เฮ้ย
นี่ต้องบอกจริง
อันนี้ยากมากเลยอ่ะอะไรดีวะ ดิสนีย์อะดิสนีย์อะ
เฮ้ย
ๆเออสุดยอดถูกถูกถูกไป
อุ้ยเก่งอะ ใช่
เฮ้ย
ทำไมเราได้ดิสนีย์ตลอดเลย
โอ้โหนี่อันนี้ยากมากเลยอ่ะเนี้ย
อะไรอ่ะได้ไหมไหวไหมไหวไหม
ผมผมผมรู้จักแต่ชื่อแต่ผม มัน
หมุนมา
ฮะ
ตัวอะไรวะ โอ้
เฮ้ยถูกเฮ้ยสุดยอด
ถูก
เราเป็นแฟนเจ้าหญิงแน่เลย
มาก ผ้าไหมผ้าไหมเฮ้ยตัวตึงตัวตึง
สุดยอด
ถูกเออ
ทอหรือทอ
สี่สิบวิสุดท้ายค่ะ
อ่าถูก
ถูก
ถูกต้องครบยังอะครบแล้วเหรอ
เฮ้ย ได้อยู่
โอเค
ได้อยู่ ได้
ขอ
เสร็จก่อน
อยู่
โทษสิบตัว
เวลานะ